ผู้อำนวยการศูนย์ปภเขตสิบสองสงขลานะคะก็นำคณะเจ้าหน้าที่ลงไปติดตามการป้องกันและก็เตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดปัตตานีค่ะ โดยวันนี้นะคะที่จังหวัดปัตตานีนายมหามาพีสกรีวาแมผู้อำนวยการศูนย์ปภเขตสิบสองสงขลาพร้อมด้วยนายสุวัฒน์มุสิกพงศ์ผู้อำนวยการส่วนยุทธศาสตร์และการจัดการค่ะลงพื้นที่จังหวัดปัตตานีนะคะไปติดตามความพร้อมเกี่ยวกับการรับมือสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ พร้อมทั้งรับฟังบรรยายสรุปเกี่ยวกับการเตรียมพร้อมในการรับมือการบริหารจัดการสาธารณภัยตามแผนเผชิญเหตุอุทกภัยจังหวัดปัตตานีค่ะ ซึ่งพบว่าจังหวัดปัตตานีนะคะมีพื้นที่เสี่ยงภัย ในพื้นที่น้ำท่วมค่ะที่อาจจะเกิดขึ้น แปด อำเภอ สามสิบเอ็ด ตำบล หนึ่งร้อยแปด หมู่บ้านโดยแยกตามกลุ่มน้ำสายหลักอย่างเช่นแม่น้ำปัตตานีสี่อำเภอประกอบด้วยอำเภอหนองจิก เจ็ด ตำบล ยี่สิบสี่ หมู่บ้าน อำเภอแม่ลาน หนึ่ง ตำบล สาม หมู่บ้าน อำเภอเมืองปัตตานี สี่ ตำบล สิบเอ็ด หมู่บ้าน อำเภอยะรัง หก ตำบล สิบสาม หมู่บ้าน และแม่น้ำสายบุรีใน สอง อำเภอประกอบด้วย อำเภอสายบุรี เก้า ตำบล สามสิบเก้า หมู่บ้าน และอำเภอกระเพาะ สี่ ตำบล สิบแปด หมู่บ้านค่ะ พร้อมกันนี้นะคะทางด้านผู้อำนวยการศูนย์ปภเขตสิบสองสงขลาก็ได้ลงพื้นที่ไปติดตามความพร้อมการรับมือกับน้ำท่วมซ้ำซากที่ตำบลปะกาฮารังและก็เดินทางไปที่ประตูระบายน้ำคลองโลกกะเยาะในตำบลรูสมิแลอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีค่ะซึ่งสำหรับการลงพื้นที่ในครั้งนี้นะคะทางเจ้าที่จากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดปัตตานีพร้อมด้วยรองนายกอบตปะการังค่ะและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้ร่วมกันบรรยายรวมไปถึงการนำเสนอแนะเกี่ยวกับปัญหาอุทกภัยที่เกิดขึ้นและก็จะมีการหารือในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ร่วมกันอย่างบูรณาการ นอกจากนี้ทางผอ.ศูนย์ปภเขตสิบสองสงขลาค่ะก็ได้ไปตรวจหอเตือนภัยของกรมปภที่ติดตั้งในพื้นที่จังหวัดปัตตานีและก็เยี่ยมชมการดำเนินงานก่อสร้างศูนย์พักพิงผู้ประสบภัยพระราชทานอาคารอเนกประสงค์ศูนย์พักพิงชั่วคราวณอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีอีกด้วยค่ะ